มาดูไม้สวยๆค่ะทุกคน ทุกคนเพื่อนๆมาดูไม้ฮกหลงสวยๆ กระถางนี้เขากำลังสวยนะคะ ใบเขาย้ายใหญ่ ใบใหญ่ใบโตมากเลยกำลังสวยขึ้นนะคะ เอาเข้ามาใน ที่ร่มนะคะ ไม่ให้โดนแดดโดนฝนเลย ช่วงนี้นะสวยแล้วนะคะ ทุกเพื่อนเพื่อนๆทุกคนสวยแล้ว เศรษฐีกอดทรัพย์ก็สวย ต้นใหญ่ใบหนา เศรษฐีกอดทรัพย์นะคะ เขาขึ้นมาเขากำลังกอด เศรษฐีกอดทรัพย์ ว่านเศรษฐีกอดทรัพย์ แล้วก็ กระถางนี้คือเศรษฐีรวยไม่เลิก รวยรวยรวยไม่เลิกค่ะ ทุกคน ท่านผู้ชมคะ เศรษฐีรวยไม่เลิก เขาออกดอกเวลาไหน ถ้าเขาออกดอกอย่างนี้นะ มีโชคนะคะ เพื่อนๆ เชื่อ แม่ไป่เชื่อ เมื่อวานนี้มีโชคนะคะเสื้อ โชคเล็กๆน้อยๆ เห็นเขาออกดอกอย่างนี้ เขาออกดอกมาให้อย่างนี้ ป้าไป่ดีใจไว้เลยแต่ละปีนะคะ เนี่ย ปีที่ผ่านมาเขาก็ออกดอกให้สองช่อแบบนี้แหละ ป้าไป่ก็แม่ไป่ก็มีโชคค่ะ ปีนี้ก็ออกมาให้สองดอก ป้าไป่ก็รับโชคไปแล้วเมื่อวาน ทุกคนเขาปลูกมาเขาว่ามันมีดอกก็ทำไมไม่มีโชคอย่างนี้ แต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ บางคนเขาบอกว่าอุ้ยหน้านี้มันฤดูกาลของมัน ของฤดูกาลของเขาออกดอก เศรษฐีรวยไม่เลิกของแม่ไป่ เขาไม่เคยออกดอก ถ้าออกดอกทีไรแล้วมีโชคทุกที เมื่อวานนี้มีโชคนะคะ โชคไม่เยอะหรอก ธรรมดาว่ามีโชค ได้โชคมา2ต่อเลยเมื่อวาน โชคมาจากไหนไม่บอกค่ะ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่เงินถูกลอตเตอรี่นะคะ โชคมาจากลูกๆหลานๆนั่นแหละ เขาก็ส่งเงินมาให้ใช้ก็แสดงว่ามีโชคแล้วค่ะ นานๆทีลูกก็ส่งให้ที แม่ไป่ก็ถือว่ามีโชคแล้วค่ะ ความเชื่อของแม่ไป่นะคะ ต้นเขาก็หนา แต่เวลาเขาออกดอกนี่นะคะ ห้ามเอาให้ใครขอก็อย่าให้นะ เวลาเขาออกดอก เดี๋ยวเราจะไม่โชคดีนะคะ ต้องให้ดอกเขาโรยไปก่อน ถ้าใครมาขอก็ค่อยให้เขา แต่ต้องไม่ได้เวลาเขาออกดอกนี่เขานำโชคมาให้เรา เราก็งดมาแคะต้นแคะอะไรเขา แม่ไป่ถืออย่างนี้นะคะ ถ้าให้เขาไปนี่ตอนเขาออกดอกอย่างนี้น่ะ เผลอๆน่ะ ตายหมดเลย ป้าไป่ลองแล้ว เขามาขอนะ เขามาขอแบบว่าแต่งขันห้า แต่งขันห้าแล้วเอาเงินใส่ด้วยแล้วเขาอยู่สวยๆอย่างนี้ ตายหมดเลยค่ะ ทีนี้แม่ไป่ก็ถือแล้ว ไม่เชื่อแล้วทีนี้ ไม่ให้คนง่ายๆแล้วทีนี้เชื่อในตัวเองแล้วเพราะว่าเห็นแล้ว ตายเกลี้ยงกระถางเลยค่ะ เหลือแต่หัว ฝังหัวไว้ก็ฟื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ตายหมด อันนี้มาปลูกใหม่ ปลูกก็ไม่ได้ขอเขา ของเขาทิ้ง ทิ้งเป็นกะละมังเลยนะ ก็เลยเก็บมาปลูกหมดเลย ก็เลยเขาก็มาอยู่กับแม่ไป่อย่างนี้ก็มีโชคค่ะ ของเขาทิ้งเราเอามาเลี้ยงอย่างนี้ก็มีโชคค่ะ เพราะว่าเขามาอยู่กับเรา เราดูแล เขาก็มาให้โชคเรา เชื่อแบบนี้นะคะ ของเขาทิ้งเนี่ย เขาจะมาค้ำคูณเรามาให้โชคเรา นี้นะเขาทิ้งหมดกระถางเลย ทิ้งแบบปล่อยให้ ผสมอยู่กับหญ้าแห้งหมดเลยป้าไป่ เห็นก็สงสารเขาก็ เก็บมาปลูกเต็มกระถางเลยค่ะสวยงามด้วย เอามาปลูกนี้ เขาเพิ่งให้ดอกขึ้นมา ครั้งเดียวนี่แหละค่ะ ครั้งก่อนนะมันเป็นกระถาง อันก่อน เขาก็เกิดมาสองช่อแบบนี้ ตอนนั้น แม่ไป่ก็มีโชคค่ะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ค่ะ เราถือยังไงมันก็ เป็นความจริง เหมือนฮกหลงฮกหลงก็เหมือนกัน แม่ไป่บอกว่าจะขายจะขาย ต้นตายหมดเลยค่ะก็เลยบอกว่าไม่ขายแล้ว แค่แบ่งปัน ไม่ขายแล้วทีนี้ แบ่งปันให้เขาไปรักษา แบ่งปันเล็กๆน้อยๆคิดค่ากระถางคิดค่าอะไรมา เราอย่าไปบอกว่าขาย เขาจะเสาเขาจะไม่สวย เราบอกว่าแบ่งปันก็พอ ถ้าว่าขายอย่างนี้นะเขาจะ ไม่สวยค่ะสำหรับเป็นของแม่ไป่นะ ของคนอื่นไม่รู้ แม่ไป่สังเกตดู เหมือนกับเศรษฐีรวยไม่เลิกนี่นะ เวลาเขาออกดอกอย่างนี้ห้ามมาแคะมาขอค่ะนะ ห้ามแยกหน่อแยกอะไรเลยให้อยู่แบบนี้เลยจนกว่าเขาจะโรยดอกเขาจะโรย ถ้าดอกเขาโรยและโอเค แบ่งกระถางได้แยกกระถางได้ เศรษฐีรวยไม่เลิกเกิดมาน่ะ ดอกออกดอกน่ะได้ผลจริงๆนะเมื่อวานนี่ได้สองต่อเลย <laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ ได้สองต่อเลย เมื่อวานเนี่ย ได้กับลูกชายคนเล็กและก็ลูกสาวคนโต <laughs> ก็แสดงว่ามีโชคแล้ว ถือว่าอย่างนั้นนะ ถ้าเขาออกดอกทีไรได้มาทุกที ความเชื่อของแม่ไป่นะ เพื่อนๆทุกคน อันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กดติดตามแม่ไป่ด้วยนะคะ วันนี้เอาเศรษฐีรวยไม่เลิกมาให้ดูค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ